ห้าปีหกปี เทศไม่หยุดไม่ถอย วันหนึ่งสองกันสามกันก็มี ขนาดนั้นละในห้าปีหกปีนี้ เห็นบางวันถึงสามกันก็มี เป็นเรื่อยไปเลย มันก็เหน็ดเหนื่อยแล้วสิ เทศไม่หยุดไม่ถอยก็ยังบอกแล้ว หลวงตาปสามยังว่าแล้ว <laughs> เห็นไหม เวลาเทศมันปสามเมื่อไหร่นั่น เออ เทศทั่วประเทศไทยและทั่วโลก เวลานี้ก็ออกอินเทอร์เน็ตทั่วโลกแล้ว ตอนเช้าเราเทศที่ วัดป่าวันตาดนั้นเขาก็ออกทางอินเทอร์เน็ต ทั่วโลกแล้ว กลุ่มสหรัฐอเมริกาก็ได้ฟังพร้อมกันกับขณะที่เราเทศอยู่ศาลา ได้ฟังพร้อมกันพร้อมกัน เพราะงั้นจึงว่ามันเทศของเรานี่กว้างขวางมากนะ ดูเฉพาะในประเทศไทยจะไม่มีใครสู้เลย เทปก็มาก มากจริงๆเทปแล้วหนังสือก็เป็นร้อยๆโอ้ยมีร้อยๆเล่ม จากนั้นก็ทาง อะไร ออกเทปไปทั่วไปแล้วก็ออกทางวิทยุด้วย ออกทางทีวีโทรทัศน์ด้วยออกทางอินเทอร์เน็ตด้วยออกไปทุก ทั่วโลกเลย ที่เราเทศคราวนี้นะ ก็ดีอยู่ เพราะเทศอย่างเราเทศนี่ไม่ไม่ค่อยมีใครเทศละมีแต่เราเทศคนเดียวเทศสำนวนโวหารแบบเรานี่ไม่ค่อยมี ไปหาที่ไหนก็ไม่ค่อยได้แหละ มีได้หลวงตาองค์เดียวนี่ เทศป่าเทศโลกบุ้งเบ้งบุ้งเบ้งไปเรื่อย อย่างที่เทศให้ฟังอะไรก็เป็นแบบนั้นแหละ เทศทางปริยัตินี่เขาก็เทศกันมามากแล้ว เราเลยไม่ออกปริยัติออกปฏิบัติออกเรื่องป่าเรื่องเขาไปเรื่อยๆไปเลย เทศที่ไหนเอาแบบเดียวนี่แล้วนะไม่ได้ออกนะปริยัติ ถ้าว่าเขาไม่ทราบว่าเป็นมหานี่เขาจะ ด่าหมดทั้งโคตรทั้งแท้หลวงตา ด่ายังไงก็ว่าโอ้ยอีตาบัวนี่ มันทั้งโคตรทั้งแท้มันไม่ได้หนังสือสักตัว มัน จะเอาอะไรมาเทศมันก็เทศป่าๆโลกๆไปอย่างนั้นแหละเขาก็ว่า แต่นี่มีมหากั้นเอาไว้ <laughs> เขาจึงไม่ว่าเพราะเราไม่เทศทางปริยัติเลย เทศได้ไปปริยัติอะไรเขาเรียนมาแล้วเนี่ย แต่มันไม่ถนัดใจไม่ทันใจเหมือนเทศภาคปฏิบัติ อันนี้ออกผึ่งเลยจิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย ทันใจ เอาไปเหน็บไปฝาไปจับ มาจากฝาก็จะมา จิ้มเขาเขาวิ่งได้ห้าทวีปไปแล้ว อันนี้อยู่กับมือจิ้มมาเลยท่านเด็บอยู่พกมาจับนี่ก็ยังช้า ให้อยู่กับมือนี่จิ้มเลยจิ้มเลย สะดวกดี เลยมาเห็นพี่น้องทั้งหลายนี่ก็ดีใจหลวงตา ในเทศนาว่าการให้ฟังให้พากันไปเป็นข้อคิดนะ หลวงตาเทศอย่างที่บอกพูดอยู่ในสมาธิแล้ว หลวงตาหายสงสัยหมดในโลกอันนี้ไม่มี ปล่อยวางหมดโดยประการทั้งปวง เพราะนั้นจึงเทศโลกด้วยความห่วงใย เราจวนจะตายเท่าไหร่ยิ่งห่วงใยโลก สำหรับเราเองเราไม่มีไปเมื่อไหร่ได้ทั้งนั้น เราห่วงใยโลกเราจึงได้อุตส่าห์เทศที่นั่นที่นี่ เห็นพี่น้อง ชาวพุทธเรามาฟังเทศฟังธรรม ก็คิดว่าจะได้เป็นคติเครื่องเตือนใจ บ้างพอประมาณเราจึงดีใจ หลวงตาตายไปนี่จะไม่มีใครเทศแบบหลวงตานะ พูดได้จริงๆเลย <coughs> ไม่สงสัยด้วย พอปริยัติเราก็เรียนมาแล้วเต็มกำลังของเรา ผู้ทรงปริยัติก็ทรงเต็มบ้านเต็มเมืองมันก็แบบเดียวกันกับเราแน่ มันเข้าใจอย่างนั้น เรียนมาแบบเดียวกันรู้แบบเดียวกันเห็นแบบเดียวกัน มันก็ไม่สงสัยกันทางด้านปริยัติเพราะเราก็เรียน คนอื่นก็เรียน อันนี้ทางภาคปฏิบัติดี พระพุทธเจ้าปฏิบัติพระสาวกทั้งหลายท่านปฏิบัติ เรื่อยมาเป็นลำดับลำดาท่านปฏิบัติ ท่านจึงตักตวงกับมรรคผลนิพพานมา ออกตลาดสอนพวกเรา นี่นะนี่นะอยู่อย่างนั้นนะ ท่านถอดออกมาจากหัวใจท่านมาแบอย่างนี้นี่นะนี่นะ พอ ท่านไม่ไปหาเอาตามปริยัติ ตามคัมภีร์ใบลานนะท่านถอดออกอย่างนี้ พระพุทธเจ้ารู้ธรรมตรงนี้ก่อน แล้วจึงได้ถอดออกจากนี้ไปจดจารึกไว้ตามคัมภีร์ใบลาน แล้วอ่านมันก็เป็นนอกไปเสีย ความรู้จริงๆธรรมจริงๆอยู่ในพระทัยของพระพุทธเจ้า เวลาท่านเทศน์ออกมาท่านก็จิ้มเลยจิ้มเลยจิ้มเลย ท่านไม่ไปเอาจากไหนออกจากนี้ทั้งหมดธรรมะ ที่พูดไว้พอประมาณแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ที่เพียงพอประมาณนะ ไม่ได้มากนะ ในพระทัยของพระพุทธเจ้าไม่มากเลย คัดเลือกออกมาพอที่จะจดจำได้ ไม่ฟั่นเฟือเหลือกำลังจนเกินไป <coughs> ยังมีเพียงแค่ว่าแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ นี่เรียกว่ามีน้อยนะไม่ได้มาก เหมือนที่มีอยู่ในพระทัยของพระพุทธเจ้า มีในพระทัยของพระเจ้าโอ้ย ไม่ทราบว่าจะมากขนาดไหนเทียบไม่ได้เลย <coughs> มากขนาดนั้นในพระทัย ในคัมภีร์จะมากอะไรไม่มาก <coughs> เวลาท่านปฏิบัติ รู้ปริยัติคือรู้ปฏิบัติภาคปฏิบัติ กับรู้ทางปริยัติมันต่างกันนะ <coughs> รู้ปริยัตินี่กินหมดได้ รู้ปฏิบัตินี่กินไม่หมด จาก การปฏิบัติรู้เห็นขึ้นมาจากการปฏิบัติ กินเท่าไหร่ไม่หมด มีแต่ทำล้วนๆเต็มหัวใจเปิดโล่งตลอดเวลา <coughs> นั่นแหละทำทาง ถ้าทางภาคปฏิบัติ ตามทางภาคปฏิบัติที่พระพุทธเจ้า แล้วสาวกทั้งหลายบรรจุไว้บรรจุไว้ในใจ ไม่ได้บรรจุไว้ในคัมภีร์ใบลานนะ อันนี้ออกมาทีหลังถอดออกจากพระทัยพระพุทธเจ้า ออกมาเป็นคัมภีร์ใบลาน นั่นเรียกว่าธรรมนอก ธรรมในคือธรรมในพระทัยธรรมในใจ อยู่ที่ใจเกิดที่ใจ รู้ได้ที่ใจเห็นได้ที่ใจ เรียกว่าธรรมแท้ อยู่ที่ใจ